สวัสดีครับ เกิดเหตุการณ์หยังขึ้น รถเขาให้แล่นทางเขาทางพี้ แล่นมาทางพี้ โอ้ย
เดี๋ยวจะพูดว่าใส่เสียแน่เสีย
บ่ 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 คนสู้แดดตั๊ว
โอ้ ผิวสีแทนเนาะ
เออ มาจังได๋ มาจังได๋ คือจังได๋มาป่องพี้ คันอื่นเขาละแล่นป่องอื่นเบิด เจ้าของบัดแล่นป่องพี้ โอ้ มาเด้อครับ กินข้าวหน้างานครับพี่ครับ มาเด้อครับ อาหารสิแซ่บก็มานั่งโต๊ะนี่แหละครับ
แม่นบ่
ครับ โต๊ะนี่นั่งแซ่บ
วันนี้เพิ่น
โอ้ พระเอกคณะวงฮาแดกดากบันเทิงศิลป์ครับ กินหยัง กินหยัง บ่มีเลย ใบกระท่อม เขาบ่ได้ขาย กินหยัง สิกินหยัง ฮะ บ่มีหยังกิน โอ้ เพิ่นเปิดพ้ออาหารแล้ว เอาหลบ หลบ หลบให้เพิ่นแน่ หลบให้พระเอกใหญ่แน่นี่ เอาหยัง เอาหยัง เอาปลาดุกคือ
จะไปลงน้ำชีแล้ว
ฮะ
จะไปลงน้ำชี
ลงน้ำชี เออ เต็มไทย เต็มชัย พระเอกเต็มชัยบันเทิงศิลป์ครับ พระเอกหมอลำคณะฮาแดกดากบันเทิงศิลป์
ข้อยก็อยากถ่ายอยู่ดิ
แหน่ เสี่ยวหยัง เขามีตามสั่งนำ ฮะ บ่เอานะ บ่เอาแล้วเอาหยัง
ปลาดุกนี่
เอาปลาดุกนะ โอ้ย มันสิอิ่มบ่ล่ะ
กินคนเดียวนะครับ
ฮะ กินคนเดียวนะ บ่ได้กินกับผู้สาวนะ เออ เอา <laughs> ครับพี่น้องครับ มื้อนี้พ่อใหญ่เต็มครับ มาซื้อกับข้าวกินข้างนอก โอ้ พระเอกใหญ่แห่งวงหมอลำคณะฮาแดกดากบันเทิงศิลป์ครับ ของหัวหน้าคณะกานต์ชัยวิไลศิลป์ครับ เออ เอา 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 แม่ค้าบริการกับบริการเจ้าของตั๊ว เออ เอา ใส่ถุงเอาเอง จ่ายแล้วก็ทอนเอาเอง เออ เอา เอา เพิ่นเอาเงินให้นะ เออ แม่ค้าก็บ่อยากสิขายตั๊วนี่ แม่นบ่ แม่นบ่ เขินพระเอก เพิ่นเป็นพระเอกหมอลำเลยครับนี่
แม่น
เอ้า บ่แม่นจังใด คือสังกัดอยู่วงหมอลำคณะฮาแดกดากบันเทิงศิลป์อยู่ เอา รับเงินทอนผู้สาวแน่ ผู้สาวชื่อหยังเนาะ น้องน้ำ เป็นตาแซ่บบ่ เป็นตาแซ่บบ่
แซ่บแล้ว
ฮะ
แซ่บปลาดุก
แซ่บย้อนปลาดุก บ่ได้แซ่บย้อนอันนี้บ่ บ่ได้แซ่บย้อนซื้อจากผู้สาวบ่
บ่ ผู้สาวบ่เอาน้ำให้
โอ้ ผู้สาว โอ้
ผู้สาวบ่เอาน้ำให้
โอ้ ผู้สาวบ่เว้า เออ ขนาดบ่เป็นตาแซ่บดอกขนาด บ่เป็นตาแซ่บดอกขนาด เออ
น้ำ น้ำเปล่า
น้ำเปล่าขวดหนึ่ง พอบ่ พอบ่ พอบ่น้ำนะ เอาอีกขวดบ่ ฮะ
เอาขวดเดียว
สาดไปเลยนะ
ใส่
สาดไปปูแล้วนะ
มื้อแลงผู้สาว อบต. สิไปเบิ่งหมอลำบ่เนาะ มื้อแลงนี่เนาะ
โอ้ย หม่องนั่ง
มาเด้อ มาเด้อ หน้าเวทีเด้อ อบต. หยังก่อนนี่
ผักแว่น ผักแว่น
ผักแว่น โอ้ มื้อแลงพ้อกับสาว อบต. หน้าเวทีครับพี่น้อง
ผักแว่นบ่
ฮะ
ผักอื่นมีแน่
มี เอ้ย หยังก็
มีแต่ผักแว่นบ่
โอ้ มีแต่ผักแว่นครับ
ผักอื่นบ่มีบ่ครับ
มีอยู่ครับ ถามเขาเบิ่งว่าเขามีผักอื่นบ่ ถามเขาเบิ่งดู ว่าเขามีบ่ <laughs> พ่อใหญ่เต็มชัยครับ โอ้ย หันมาทางพี่ พี่น้องเอ้ย ร้านนี้ร้านเขาร้านนี้ มีแต่พี่ละครับ สาวน้อยล้วนๆ สำบายดี พากันเฮ็ดหยังเนาะ
พากันกินข้าวเนาะจ้า
ลูกสาวพากันกินข้าวหวา
โดย
โอ้ วันนี้มีเมนูเด็ดอีหยังเนาะ จ้า
ตำ กิน ตำซั่ว
ตำซั่ว
นี่
โอ้ย ตาแซ่บเนาะ
แซ่บ
ตาแซ่บปลาล้ำปลาเหลือแท้
มักแซ่บ มักเผ็ดก็แซ่บ
มักเผ็ดก็แซ่บ โอ้ย
นี่เห็นว่ากระเต้ากองไว้
เออ กองไว้นี่คือบ่มักเผ็ด
แม่น
เออ ไปเผ็ดทางอื่น เผ็ดเวลาอื่น
ให้มันเผ็ดแค่คนก็พอ
เอ้ย โดย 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 ให้แซ่บให้นัวเด้อ พูดนะ ตอนนี้คนติดตามช่องเท่าไหร่แล้ว
17,000 แล้ว
เอา ฝากช่องมา
ฝากช่องแดนเซอร์ลำเพลิน Official หน่อยเด้อจ้า
เออ
เข้าไปเบิ่งหลายๆ มีคลิปอัปโหลดตลอด
เออ
ใหม่ๆ ถ้าอยากรู้ว่ามีหยังก็เข้าไปเบิ่งติล่ะ
เข้าไปเบิ่งเอา
แม่น ช่องแดนเซอร์ลำเพลิน Official นะ
ขอให้โชคให้หมานเด้อ
จ้า
ขอให้ผู้ชมหลาย
ๆ กินแล้วละบ่เจ้าน่ะ
กินแล้ว ขอบใจหลาย
ยายกินทุเรียนถุง20 บาทป่ะ
ยายดุก เจ้าซื้อกล่องข้าวน้อยไปฆ่าผัวเจ้าบ่นี่ งามอยู่เด้นี่ โอ้ย แม่ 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 เจ้าอยากขายบ่ เจ้าอยากขายก็มาทางพี้ เจ้าขายทุเรียนลาวบ่
นี่แหละก็ย้อนซื้อทุเรียนไปกินมื้อนั้นเลย
เจ้าขายทุเรียนลาวบ่นี่ ถุงจักบาทนี่
ถุงละ 20 จ้ะ
โอ้ เออ เอาถุงหนึ่ง
ถุงจักบาทแม่
ถุงละ 20 บาท ถุงละ 20 บาท
มังมีแน่นี่ พ่อหมากอะไรนี่พ่อ
ฮะ
หมากอะไร
บักทุเรียนลาว
หมากหมี
บักหมีลาว บักทุเรียนลาว เบิดแล้ว ไปผ่ามาอีกเด้อ เอาเนี่ย 20 บาท ไปผ่ามาอีกเด้อ เจ้าผ่าแล้วเจ้าก็ย่างเข้าวัด รับรองเบิด เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้องครับ
20 ใช่ไหมแม่
ได้ ขันยังเนี่ย
เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับ อยู่ดีมีแฮงเด้อ สำบายดี แซ่บบ่จ้า ไป พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สำบายดี สำบายดีอีหล่า สำบายดีจ้า สำบายดีแม่ <laughs> ไปแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ย หยอกพ่อมวลซื่อๆดอก พ้อกันคลิปหน้าครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ